ถึงเรื่องของสนบ้าง
ครับ
สนถามเรื่องช่อดอกไม้ก่อนล่าสุดเหมือนเราอัพไอจีว่าจะให้ช่อดอกไม้คนนั้นดีนะ
อ่ะให้ใครดีนะ
อ๋อคือเดินผ่านร้านดอกไม้ครับก็เลยไปถ่ายไว้เฉยๆไม่มีอะไรครับผม
เออ
ได้มีโอกาสซื้อไหมคะพี่สนคะ
ฮะ ไม่ได้ซื้อแค่แค่เดินผ่านเฉยๆครับผม
ขอยืมถ่ายรูปบ้าง
ยืมถ่ายรูปว่าอย่างนั้นเองไม่มีอะไรครับ
ตอนนี้ยังไม่มีสาวคนไหนที่จะให้เหรอหรือว่าไง
ยังไม่ได้มีครับยังไม่ได้มีใครที่จะเอ่อเป็นตัวเป็นตนหรืออะไร ฮะ
มีใคร สาวให้ เออ
ไม่มีใครให้เลยนะวาเลนไทน์ผมเงียบเหงามากเลย ครับผม
เหงาเหงาไหมคะ
ตัวเองคือตัวผมเองผมไม่ได้เหงาหรอกเพราะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยผมก็ไปทำงานอยู่อยู่กับน้องแยมนะฮะแล้วก็อยู่ในกองถ่ายแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้กันปกติไม่มีอะไร
พี่สนล่าสุดเห็นไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง
ไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
ครับผมผมไปเล่นสโนว์บอร์ดมานะครับที่ฮอกไกโดก็ดีครับได้ไปชาร์จพลังตัวเองนะครับได้ไปเที่ยวครับผม
อันนั้นไปกี่วันนะคะ
ผมไปห้าวันครับไปมาห้าวัน
ไปกับใครบ้าง
ไปกับญาติครับผมไปกับญาติแล้วก็มีผู้ช่วยผู้จัดการไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นรูปถอดเสื้อโชว์ซิกแพคท้าลมหนาวด้วย
เออหรือ
คือไม่ได้โชว์ซิกแพคเราผมหันหลังให้ไงคือเราก็ขอนิดนึงเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
ดูรูปมันท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่เดี๋ยวนี้เหมือนสนเองดูเหมือนจะลงรูปโชว์รูปร่างบ่อย
อ่า
คือล่าสุดนี้ผมไปถ่าย Honeymoon Travel มานะครับแล้วก็เป็นเหมือนธีมแบบไปทะเลกับกับน้องแยมอะไรอย่างเงี้ยก็มีถอดเสื้อบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
เรามั่นใจในรูปร่างตัวเองมากขึ้นไหมคะ
เปล่าครับ <laughs> คือผมก็ปกติของผมอยู่แล้วผมก็ดูแลผมอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้คิดว่าอยากอยากจะโชว์นะแค่แบบเออบังเอิญว่าเหตุการณ์มันมันพาไปเท่านั้นเอง
อย่างคลิปโดดสระน้ำล่ะคะที่เราโชว์หุ่นโอ้อันนั้นสาวๆกรี๊ดกราร์ดเต็มไอจีเลย
นะฮะ คือจะคือจะโชว์จะโชว์โดดเฉยๆฮะ
เออ
โชว์โดดเฉยๆไม่ได้โชว์หุ่น
ไม่ได้ใส่เสื้อ
ตั้ง ไม่ได้แค่ไม่ได้ใส่เสื้อเฉยๆ
เออหลายคนก็เลยมองว่าเหมือนสนแบบว่าโชว์หุ่นแบบเรียกกระแส
แค่นั้นเอง
ให้เรา
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับคือ จริงๆผมไม่อยากจะทำให้ตัวเองหุ่นดีกว่านี้ก่อนแล้วก็อยากจะถ่ายนะถ่ายถ่ายหนังสือครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยก่อนว่าเล่มไหนดีหรือว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
เวลามีสาวๆมากรี๊ดกร๊าดในไอจีมันคอมเมนต์อย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ <laughs> ก็ถ้าเขามีความสุขผมก็ดีใจด้วยนะฮะ
พี่เขินไหมครับเวลาสาวๆมาแซว
พี่เขินไหมเวลา
เลิกเขินแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็เป็นนายแบบมาก่อนใช่ไหมครับเราก็เอ่อเคยเดินแบบถอดเสื้อมาอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้เขินอะไรครับ
อ่านทุกคอมเมนต์ไหมคะที่สาวๆเข้ามาฟินเราขนาด
ก็อ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะ
อืม
นะฮะ
อ่ะ
ลงบ่อยๆแฟนได้ฟินไหมคะพี่สนคะ
ลงบ่อยๆไหมก็คงจะ ก็อยู่ที่โอกาสนะครับคือมันผมไม่ได้แบบอยากจะเชิญโชว์เนื้อโชว์หนัง บ่อยๆอยู่แล้วครับผม
เหมือนเขาลงบ่อยโชว์เซ็กซี่บ่อยคนก็ไปขุดเอาภาพเก่าๆจับโฟกัสช่วงล่างเรามา
อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับคือผมก็ไปห้ามอะไรเขาไม่ได้แต่ว่าคือผมก็ไม่เคยไปถ่ายนูถ่ายอะไรอยู่แล้วนะฮะ
หลังจากนี้เวลาเราถ่ายแบบหรือว่าเราทำอะไรเราต้องระวังไหมคะ
ก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้อง เอ่อจริงๆ ไอ จี ตัวเองด้วยแหละคือที่หาเรื่องเองอะไม่ใช่อะไรก็ไม่เป็นไรคือเราไม่ได้แบบมีเจตนาที่จะโชว์อะไรที่มันดูไม่ดีหรืออะไรครับผม
เขิน
จะใช้โชว์ไลฟ์สไตล์เฉยๆ
เขินไหมครับเหมือนคนดูช่วงล่างมากกว่าดูหน้าของเราอีก
ผมไม่ได้เปิดช่วงล่างนะ <laughs> นะฮะ
เหมือนมีพยายามเหมือนแบบมีคนไปค้นภาพเราที่แบบเน้นสัดส่วนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยออกมาบ่อยช่วงนี้
ก็มันก็เคยเป็นข่าวไปแล้วนะฮะก็จะให้พูดซ้ำไปซ้ำมาทำไมนะฮะก็ก็เรื่องปกติอยู่แล้วครับคือก็อย่างที่บอกเป็นนายแบบมาก่อนมันก็รูปพวกนี้คือมันอาจจะมีบ้างคือ ผมจำไม่ได้ว่าผมเดินไปกี่แฟชั่นโชว์ที่ถอดเสื้อมันเยอะมากจริงๆ
อืม
นะฮะ
ไม่ซีเรียสแล้วเนาะ
ไม่ซีเรียสครับผม
โอเค